สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมนะฮะเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS กับผมทินทวนิช นี่เจ้าตำรับมาแล้วครับมาแล้วหลงโบ โอ้โหท่ายืนไหม โอ้อันตรายนะเนี่ย ดินแบบนี้ เนี่ยฮะมันเปะไปไหม Sany สองร้อยสี่ โอ้ติดปีกแล้วนะผู้ชมพร้อมบินไหมเนี่ย แม่บุงกีเดิมพอบอกไม่สะใจครับ ขนาด ศูนย์จุดเก้าสาม ฮะเห็นไหมสองฝั่งเลย เมื่อก่อนน่าจะไปขุดโคกหนองนาครับ ตอนนี้ถอดปีกไม่ทันแล้วโอ้ยคิดว่าขยายบุงกีมา ถ้าเกิดว่าเรานับบุงกีนี่ไม่ได้นะ ผลเรื่องกันเลย จับตาดู ล้นทุกบุงกี ยืนระยะสุดครับ แม่ไม่บ่อยนะที่เราจะเห็นตัวติดบุ้งกี ตักงานดินใส่สิบล้อแบบนี้ฮะ โอ้ยแต่ละดอกครับผู้ชม เห็นไหม ล้นๆเลย ถ้าสิบตักนี่ก็ปาเข้าไปสิบสอง สิบสามนั่นแหละครับ แม่ นี่คืองานปิดนะฮะ วิ่งในบ่อครับไม่มีทาดยางไม่มีถนนขึ้น อยู่ที่ตัวสิบล้อแหละ โอ้ยเอาขาก่อนในแต่หัวหน้าอีกวะน่ะ เอา <laughs> ไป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 ตามกัน ก็บอกว่าชิวๆครับ มามาถึงที่เทแล้วฮะ หลงโบ โอ้ย อีเสียงสัญญาณครับ ฝั่งนี้โกเบ คอยรับดินให้ เดี๋ยวมาดูระหว่างหกล้อกับสิบล้อครับกี่ตัก อย่าลืมนะคันนี้ติดปีกมา ตักปกติเนี่ยนับไม่ได้เลย อ๋อเขาคัดดินฮะคัดดิน แม่ยังทนยังทานอยู่สำหรับรุ่นนี้ สามตัก ถ้าเป็นงานหมู่บ้านนี่ไปแล้วนะ อุ้ยดอกนี่ไหม <laughs> อันซ่อน เอา หลับเลยหลับเลย เนี่ยครับสี่ตัก อัดหนักๆเลย กับปุ้งกีที่ขยายปีกมา ใส่เป็นปีก ขุดโคกหนองนาครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้เจอคลิปหน้าครับลาละฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย